อ่ะแล้วอยู่เมืองไม่ใช่วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับ Uno อีกแล้ว เมื่อกี้ผมเพิ่ง skip skip reverse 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 skip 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 จนเหลือ2ใบ แล้วก็รัวๆเลย
ผมโคตรทรมานเลยครับ
แต่อ่อนให้กิจครับ โอ้ย เฮ้ย เพื่ออะไร
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร
เออ thank you โอ้แต่ไม่มีเสียเงินเลยอะ
เฮ้ยเรามาเล่นแมนซิตี้กัน
ไม่ มาแล้วโชกุนมาเล่นโลอูโน่กับเรา
เรียบร้อย
มาเล่นอูโน่กับเราสิเฮ้ยนูมาเล่นอูโน่
ห้ามแชร์หน้าจอนะ เดี๋ยวมันจะแบบเรียกว่ายังไง เดี๋ยวมันจะแบบเข้าใจอย่างนั้นไหม แบบแล้วคนไปเช็คหน้าจออื่นน่ะ
อืม
เข้า
เขาว่าตาต่อไปมันโซโล่โซโล่ไม่ให้ดูโอ
เรียนมปลายมหาลัย
จะเป็น duel โอ้โห
ดูเอล ดูเอล
โอ้
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เอ็งรู้ทันเขาว่ะ เอ็งรู้ทันเขาว่ากิจ เอ็งรู้ทันเขาว่ะ เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณ ให้ขอบคุณนะเว้ย ขอบคุณ เอ็
เอ็งได้บวกสี่
งให้แต่สีเขียว
เยอะ
เหรอเอ็งได้บวกสี่เห
เราเนี่ย
แล้ว
รอเอ็งได้บวกสี่อย่าบอกนะเอ็งได้บวกสี่
เอ็งให้แต่สีเขียวเราเนี่ย
เขาลืมไปแล้วว่าเขาหลุด
เอ็งให้แต่
โอเคเขาใกล้
เอ้า
ได้เวลา AFK ยาวๆ โอเคเขาต้องวางความ
โอ้โห โอ้
วิธีนี้เขาทำมาหลายสิบ20รอบแล้ว เป็นการ AFK
ไปอูโน่ไม่ได้นี่แป๊บนึง อูโน่ไม่ได้มันเป็นเครื่องหมาย
โอ้
ไม่เครื่องหมายวางไม่ได้
ซีโร่
เอาละ เอาละ
เนี่ย
มันเริ่มละ
ตึงจัดจัด โคตรตึงโคตรตึง
มัน
อย่าบอกนะไม่มีโบสีจริงๆ
เอสปาซิโน1 2 3
แง่
โอเคแอดคนชื่อเอส
ตึงจัดจัดเลยโคตรตึงเลยโคตรตึงเลยโคตรตึงเฮ้ย
โอเคเดี๋ยว
บวก สองไปอีก
thank you thank you ครับ thank you ครับ thank you
บวกสองไปอีก
thank you ครับ thank you โคตร thank you เลยผม thank you จริงๆครับ
บวกไปอีก
เขาแอดเองสองคนไปแล้วนะรับแอดเขาด้วย
เอา ไม่ซีเขานะครับ
บัว
ไม่
เล่น
ไม่
เกลียดจริงๆ
ตึงจะตัดเลย
มีเปล่ามีเปล่า
โอ้โหเครื่องหมายล้วนๆเลยอะ เครื่องหมายล้วนๆเลยจ้า
ทำไมมันรู้สึกตานี้โคตรตึงเลยวะ
โอ้เขาก็จะซื้อออโต้คลิก V2 ละ
โคตรตึงเลย
โคตรตึงเลยวะตาเนี่ย
ก็ยังไม่ได้รับแอดเขาเลย
แป๊บแป๊บ โอ้
เอาลืมอูโน่อีกแล้ว
โห
มา ลืมอูโน่บ่อยๆไม่ดีนะ
โอ้ เหี้ยจริงๆ
โอ้ย โคตรตึง จังหวะนี้โคตรตึง
หัวเพิ่มอีก
โคตรตึงจั่วไปเรื่อยอ่ะการกองนี้ไม่มีมันหมดอ่ะอ่ะ มีไหมสีเหลืองผมว่าเองมีอ่ะโอเค อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้เครื่องหมายอีกแล้ว
โอ้เกือบแล้วอ่ะ
ไม่เอาเครื่องหมายมันอูโน่ไม่ได้ เครื่องหมายอ่ะอูโน่ไปแล้วกัน
โอ้เครื่องหมาย
เครื่องหมาย อูโน่ไม่ได้
โอ้แป๊บเดียวเขาได้12นะมีใครอยากเล่น Lucky Block Battlegrounds บ้าง
อ้าวเออลืมไปมัน reverse อย่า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 
มีใครอยากเล่น Lucky Block Battlegrounds ไหม
เอ้ย
โอ้โหแบบเป็นตาที่โคตรตึงมากอะรอโคตรยาวนานอะเอา
โอ้แบบ ตึงจะจัดตึงจะจัด การ์ดกองนี้มันจะไม่มีวันหมดแน่แน่ แน่แน่ไม่มีวันหมดแน่แน่อูโน่ดิเอ็งกดอูโน่ป่ะเนี่ยมันเร็วเปล่า
ไม่
ไคจูยูนิเวิร์ส
โอ้ยากแล้ว โอเคสีน้ำเงิน มาเลยสีน้ำเงินมา
เอ้า
ทุกคน ก็อยากจะถามให้หน่อยเราจะมาเล่นเกมอะไรกันดีแมนซิตี้อาร์เซนอลบิ๊กเพนบอลลัคกี้บ็อกบริกาว
อูโน่ อูโน่
ไคจูยูนิเวิร์ส
เขารู้แล้วเอ็งมีสีเหลืองในมือใช่ไหมเอ็งมีสีเหลืองในมือ
โอ้โหแบบนานมากอะกว่าจะชนะ
ตึงจัดๆเลย
เบลอพวกเองยังไม่ได้รับแอดเขาเลย
อ่ะเดี๋ยวรับแอดก่อน
แอดอะไรครับแอดอะไร
อืม
ครับแอดอะไร